สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามแม่ไพแม่ไพเข้าแปดเจ็ดตรงๆงวดนี้ให้มาแล้วพี่น้อง ให้มาแล้วสามตัวและสองตัวพี่น้อง แต่ว่าเมื่อนี้คลิปนี้จะเป็นเลขลาวด้วยค่ะเด้อเลขลาววันที่ห้าวันนี้แม่น้องดาแนะนำให้ไปซื้อเลขลาววันที่ห้าพฤศจิกายนหกแปดเพราะว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาแม่ไพให้เลขลาวสองหกเข้า ตรงๆงวดนี้แม่ไพเพิ่นให้มาแล้วลาวพัฒนาเอากลับไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ วันนี้มาตามแม่ไพพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวแม่ไพให้เลขอัน
บอกให้เมียมันล่ะ
เลข
บ่ถือดอกเงิน
เลขไทยนะจ๊ะเลขอัน
เอาบ่ซื้อ
รัฐบาลไทยแม่ไพให้แปดเจ็ดบ่จ๊ะ
แปดเจ็ด
ซื้อเรื่องกิน
ป้
แปดเจ็ดเต็ม
ซื่อ
า
เต็มเลย
จ้ะ
เขาเจ้าไปเอาเหล้าเหล้าบ่ได้ดอกไม่ใช่ไพ่เพิ่นเขาเจ้าซื้อเหล้าไป
อืมบ่ได้ซื้ออัน
ป๊า ดบอกว่ามาเอาไทยเอาไทยเอาไทยเหล้านำแน่ก็บ่เอาแม่นะ
รัฐบาลไทยเนาะจ๊ะเนาะ จ้ะวันนี้วันจันทร์ที่ผ่านมาแม่ไพ่เพิ่นให้ลาวพี่น้องอันนี้คลิปนี้จะเป็นเลขลาวเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้จะเป็นเลขลาวเพราะว่าแม่ไพ่เพิ่นว่าวันนี้วันพุธวันที่ห้าพฤศจิกายนหกแปดแม่ไพ่ฝันไปเนาะ
ฝันอยู่จ้า
เอาฝันอย่างไรเรา เอฟ ซี ฟังหน่อยจ้า
ฝันว่ามันผู้เก่านั่นล่ะเอามาให้เอามาให้ตอนปู่เอามาให้สองหกน่ะ
จ้า
บัดนี้เพิ่นเลยเอามาให้สิบห้ากับสองห้า
อ๋อจ้ะ
เก้าสองห้า
เดี๋ยวเด้อแม่หนึ่งห้า
แม่นเก้าสองห้าเลขสามตัว
เออหนึ่ง หนึ่งห้าแล้วก็
เก้าสองห้า
เก้าสองห้าถ้าสิตัดจริงๆก็ต้องตัดแบบนี้จ้ะนี่
อืม ตัด
เก้าสอง
จ้าสองห้า
สองห้า
บัดนี้
เก้าห้า
เลขสองตัวแล้วถ้าสิกลับกันเอาเด้อ
อ่าเลขสองตัวก็มีแค่หนึ่งหายเด้อพี่น้องเด้อนี่
จ้า
เนี่ย
อันอันนี้ก็กลับได้นี่นี่อันนี้ก็กลับได้เด้อนี่เด้อ
อืม ไปกลับบนล่าง
ค่ะ
ใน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 
กลับกัน
อยู่นี่ไม่ไพ่มักตัวไหนจ้ะ
อันอยู่นี่ได้ไฟก็สิมักตัวนี้กับตัวนี้แล้วนี่
อ๋อเน้น
จ้า
เก้าสองกับสองห้าตัวจะมักมันมันมีไฟ
แม่นตัวผลหมักได้จ้ะเด้อนี่เด้อ
หืม
ตัวจะมัก
ข่อยมักเลขสองตัวนี่
อืมอันนี้ลาวพัฒนาแล้วพี่น้องเด้อลาวพัฒนา
ลาวตัง
อืมลาววันที่ห้าพฤศจิกาเอา
วันพุธ
อืมเขียนผิดเลยจ้ะนี่
ตัวมีจีบเขียนได้ตัวใหญ่ดีเนาะ
<laughs> เขียนผิดเลยจ้ะห้าพฤศจิกายนหกแปดนี่ลาวเด้อพี่น้องเด้อเลขลาว อ้าวฝันฝันเพิ่นฝันว่าแม่ฝันว่าเพิ่นเอามาให้แบบใดแม่เขียนเป็นตัวเลขให้บ่จ้ะหรือบอกเป็นตัวเลข
เขียน เขียนคือเก่า
เออ เขียน
งวดงวดสองหกก็เขียนมาได้เต็มเต็มเลยบางวันจันทร์วันหัน
อืม จ้ะ
บัดบัดเลขวันเสาร์มาให้แปดเจ็ด
อืม
ก็ออกแปดเจ็ดเต็มเต็มเลย
จ้ะ
เออ
ป้าสุดยอดนะแม่เนาะ
ก็จังว่าต่อกันมันเป็นสิบสามงวดแล้วแม่นะ
อืม
สิบสามงวดจังว่าเพิ่นมาตามอยู่ว่าเศร้าอยู่ตอนนี้โดยจำพอมันสิเป็นเล่าวหลาย
จ้ะส่วนมากเลขแม่เขาลาวหลายกว่าเนาะ
เขาเล่าหลายแต่แต่กี้มันเขาก็บอกตามบ้านเฮานี่ล่ะ
จ้ะ
อืม
ก็ได้สำบ้านเฮาเลยนะจ้ะ
เฮาบ่ได้ยิน
อืม
บอกเฮาบ่ได้ยิน
ถามกันเฮาก็บอกกันไปจังซี่นะ
จ้ะ
คันบ่บอกก็ว่าที่
แต่บ่ได้ บ่ได้คือ เอฟ ซี เฮาเด้แม่นบ่ซั่น เอฟ ซี ถามหาแต่ยายไฟปะนะอันยายตุ้ย
อืม
ว่า โอ้ยสัญญาณใหญ่จังให้กิน
พี่น้องสรุปเลขของแม่ไพอันนี้ อันนี้ยืนยันเป็นเลขลาวด้วยจ้ะเด้อลาวลาวพัฒนาเย็นนี้ แม่ไพเพิ่นฝันเห็นผู้เก่าผู้หญิงผู้ชายแม่
ผู้หญิง
แม่ยิ่งพี่น้องเพิ่นฝันเห็นแม่ยิ่งมาบอกเลขพี่น้องมาบอกเลขเก้าสองห้าแล้วก็หนึ่งห้าพี่น้อง
จ้ะ
แม่น้องดาก็เลยตัดให้เก้าสองสองห้าเก้าห้า
มีเลขเท่านี้ล่ะ กลับเอา
อยู่ในนี้พี่น้องอยู่ใน
กลับตรงไปตรงมาเอา
อยู่ในเลขจำนวนนี้แม่ไพเพิ่นมักหนึ่งห้าเน้นหนึ่งห้าเน้นแล้วก็สองห้าเด้อจ้ะเด้อเพิ่นเน้นแต่ว่าแม่น้องดาก็ว่าให้ซื้อเอาวัตถุตัวเลยจ้ะไปกลับบนล่าง อันนี้คือลาวพัฒนาวันที่ห้าพฤศจิกายนหกแปด
อืมไป กลับโลด เพราะว่าบ่กลับซื้อเลข บ่กลับตับแตกต่อเพิ่นว่า
จ้ะแต่ว่าตามหลักแล้วเลขมันก็บ่ได้หลายหางเลขมันแค่สี่คู่ตรงนี้พี่น้อง
สี่คู่
ซื้อให้เท่ากันห้าบาทสิบบาทไปเลยจ้ะเพราะว่าเราเราวันจันทร์ที่ผ่านมา แม่ไพ่ให้เข้าสองหกตรงๆเลยจ้ะวันนี้แม่ไพ่ได้มาแล้วพี่น้อง แต่ว่าให้ไปเรียนลาวก่อนเนอะจ้ะเด้อคลิปนี้จะเป็นเลขลาวพัฒนาเย็นนี้สองทุ่มครึ่งขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับแม่ไพ่นะคะ
โชคดีค่ะ
แม่ไพ่กับฟันน้อยๆฟันบ่หลายพุ่นนะพี่น้อง
บ่หลาย
เราเพิ่นฟันนะว่ามีมียิ่งมาบอกเลข
จ้า
ผู้เก่า
ผู้เก่า
มากับบ่บอกยังหลายให้
มาก็บ่เว้า
เลขเลยบ่จ๊ะ
ก็เอาเลขนี่ล่ะมาให้มาสืบเบิ่ง
อืม
มื้อนั้นแม่จังได้ไปฮอดพุ่นฮอดเรือนเพิ่นพุ่น
จ้ะ
ฝันน่ะ
โอ้ได้ไปฮอดเฮือนเพิ่นพู้นนะ
ความฝัน ไปฮอดเรือนจนว่าเพิ่นได้เขียนให้จนว่ามันถือพุ่นแล้ว
จ้ะ
เขียนนั่งเบิ่งนำกันอันแม่ยิงสองคนเรือนหลังนั่นแม่หมุนปลาอั่นหมุนปลามันเข้าไปกว้างกว่าปลามันบักปลาบักใหญ่บัดนี้เรือนเพิ่นพายุอันกกขามต้นบักใหญ่กกขามใหญ่กอดบ่ห่มสามคนกอดบ่ห่มพุ่นล่ะ
ป้าจ้ะ
เรือนเพิ่นอยู่หั่นบัดนี้
อืม
ทางทางทางทิศใต้เพิ่นแม่นทุ่งนา
จ้ะ
เพิ่นผัวเพิ่นไถนาดำเป็นตางามตางามเขาได้ท่วงได้นั่งเบิ่งพุ่นนี่ไปนั่งตั้งโดนไหมก็เลยว่าสิมาสิกลับบ้านเดี๋ยวได้บัดนี้ว่าซั่นเพิ่นหิวหมากหิวหมากจังแม่จังไดจะเอาหมากไปให้ความในความฝัน
อืม
สิกระซิบใจแม่นี่ล่ะคือ
จ้ะ
สิอันนี่ใจแม่นี่แหละเขาในความฝันว่าเอาหมากไปให้ฟ้าวเคี่ยวจักให้เร็ว หิวหมากแห้งวัดว่าเนี่ยพะนะบ่แต่เอาหมากไปตั้งจังไดถอนจังโคนมันมันเฮาฝักมันเปียงไงม้วนใส่ม้วนใส่เต็มปากหมกกู นี่ได้เคี้ยวจังว่าจังหัว
อืม
จังมาให้เลขเฮา
จ้ะเฒ่าบ่แม่ผู้หญิงผู้นั้นเฒ่าบ่จ้ะ
ผู้นั้นก็ประมาณ เจ็ดสิบกว่านี่ล่ะ
อ๋อก็ถือว่าอายุหลายเนาะจ้ะเนาะ
แม่น เขียนให้ก็นั่งเบิ่งนำกันนี่แม่หญิงผู้หนึ่งก็นั่งอยู่นี่
จ้ะ
ผู้เพิ่นเขียนอยู่นี่ แม่ก็นั่งเบิ่งอยู่นี่ล่ะเบิ่งเบิ่งเพิ่นเขียนอยู่นี่ล่ะนี่ล่ะเอาไปซื้อเอาโลดว่าซั่นว่า
จ้ะ อืม
นี่ล่ะเขียนให้แล้วเอาไปซื้อนี่นี่ล่ะนี่ก็สิซื้อคือกันอยู่นี่ว่าจั่งซี้
จ้ะ
แต่ว่าเรือนเพิ่นหลายเรือนอยู่เดะแต่ว่ามันมันเป็นบ้านอยู่แต่ว่ามันห่างๆกัน
อืม
ห่างห่างตามจุดนี้จุดพุ่นจุดพุ่น
อืมก็ว่าเป็นบ้านเป็นบ้านยายไปเนาะจ้ะเนาะอืม
เออก็เที่ยวหากันได้อยู่ อืมอันนี้อันนี้เพิ่นจั่งใดตรงไปอยู่นี่ตรงมาเอาหมากมาให้เลาเลาจะเกี่ยวหมาก
จ้ะ อืมแล้วก็เลยเคี่ยวหมาก
ว้ายบ่ตาไปวางไว้ หันใส่หันใส่มุมใส่ปากเต็ม
กินข้าวง่ายเลยตีน้องจัง
อืมจ้ะ
กินข้าวง่ายเลยตี
อาสรุป
บัดนี้เพิ่นเลยมาสืบเบิ่งว่าแม่แม่เมาน่ะเพิ่นเลยมาสืบเบิ่งว่าย่างมาฮอดเรือนบ่แม่ย่างมาจนแม่เมื่อย
อ๋อ
ข้าวง่ายกับหยัง
จ้ะๆ
อันแม่ว่ากลับก่อนเด้อ แม่ว่าจั่งซี้
กินแต่เคียงเดิมติ
อันคันบ่อยู่นำก็กลับแต่ตัวว่าซั่นว่าบ่อยู่ดอกเพราะว่าผู้อื่นอยู่เรือนก็ป่วยอยู่ซั่นแม่ว่า ย่างมามาพ้อรถคันหนึ่งย่างซั่วสิบุออกจากป่ามันได้จนว่าเมื่อย มาฮอดทางถนนอันอ้อมป่ามันนั่นที่ถนนแดงขี้หินแดง เห็นรถคันหนึ่งมาเบิกเบิกขี่ก็บ่ให้ขี่
อืม
แม่เลยย่างฮอดบ้าน จนว่าเมื่อย มามาฮอดเรือนสะเดิดสะเดอขึ้น อยากน้ำเมื่อยอยากกินน้ำไหมเลยลุกมากินน้ำมาโจกหนึ่ง
จ้ะ
เต็มเต็ม
อืม
มันมาออกเลขบ้าน เลขบ้านกับสองหกอ่ะ
จ้ะโอ้ยเนาะ
ไปซ้อมมาแตะใส่เงี้ย
อาสรุปเลขแม่ไพนะคะแม่ไพวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดแม่ไพเพิ่นให้มา
ซ้อมกับไก่ไผ
เพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นฝันว่ามีแม่หญิงว่า เขียนเลขให้พี่น้องเก้าสองห้าแล้วก็หนึ่งห้าพี่น้องแมงดาเลยตัดออกมาเก้าสองสองห้าเก้าห้า
กลับเอา สองเก้าเก้าสองก็กลับเอา
อยู่ใน อยู่ในนี้แม่ไพสี่คู่นี่แม่ไพเพิ่นเน้นหนึ่งห้ากับสองห้าเด้อจ้ะเด้อ
มันบ่หลายตัวแต่ว่าคันกลับมันก็สิหลายอยู่ล่ะ
จ้าแต่ว่าคลิปนี้พี่น้อง
ให้กลับเอา
เป็นเลขลาวนะคะลาวพัฒนาวันที่ห้าพฤศจิกายนหกแปดกินตำลาวเย็นนี้สองทุ่มครึ่งขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับแม่ไพนะคะ ขอบคุณแม่ไพหลายๆที่ให้แนวทาง
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับแม่ไพนะคะ